สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทอจะมาแชร์ 10 สิ่งที่ต้องดูเวลาเลือกบ้านเช่าในออสเตรเลียค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มขอนอกเรื่องนิดหนึ่ง บ้านนี้เป็นบ้านที่ทอชอบมาก สร้างปี 1983 วินเทจออสซี่สุดๆ เดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลย อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าตอนนี้ตลาดบ้านเช่าในออสเตรเลียคือแตกมากแม่ แย่งกันสุดๆ แต่ไงก็แล้วแต่ค่ะ เราจ่ายเงินแล้วเราต้องเลือกบ้านที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ ข้อที่ 1 ที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญเลยก็คือจำนวนห้องน้ำค่ะ นึกสภาพนะ เราต้องแชร์บ้านกับ 3 ห้องนอน 4 ห้องนอน ก็อาจจะเป็น 5-6 คน แต่ถ้ามีแค่ห้องน้ำเดียว มันไม่พอใช้ค่ะทุกคน ยิ่งตอนเช้ารีบๆคือแย่งกันสุด เวลาเราเช่าบ้านให้ดูจำนวนห้องนอนและจำนวนห้องน้ำให้มัน balance กันนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดมี 3-4 ห้องนอน ก็ควรจะมี 2 ห้องน้ำนะคะ อีกอย่างบ้านในออสซี่เนี่ย ส่วนมากเขาจะมีแยกเป็นโถส้วมห้องหนึ่ง ห้องอาบน้ำห้องหนึ่ง อันนี้ยิ่งดีค่ะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันใช้ ข้อ 2 ขนาดห้องนอนและราคาค่าเช่าที่เราจ่ายค่ะ ในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยก็จะมีหลายห้องมาก Master Bedroom Guest Room หรือจะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เขาอาจจะปรับมาเป็นห้องนอนให้เราเช่านะคะ ขนาดก็จะแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นให้เราเช็คกับเจ้าของบ้านค่ะ ว่าเราเช่ากับห้องแบบไหนและราคามันเหมาะสมหรือเปล่า อีกอย่างเลยคือในห้องนั้นมีพื้นที่เก็บของเพียงพอไหม ยิ่งถ้ามีตู้เสื้อผ้า built-in แล้วยิ่งดีเลยค่ะ ข้อ 3 ห้องครัวต้องมีเตาพร้อมตู้เย็นพร้อม บ้านส่วนใหญ่ในออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีเตาไฟฟ้าให้แล้วก็เตาอบให้พร้อมค่ะ ส่วนตู้เย็นเนี่ยก็แล้วแต่เจ้าของบ้าน แต่ถ้าเกิดถามทอเนี่ยทอแนะนำว่าให้เลือกบ้านที่มีทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเวลาย้ายออกค่ะ อีกอย่างเลยก็คือให้เช็คดูด้วยว่าเขามีตู้เก็บของเพียงพอในห้องครัวไหมค่ะ เวลาที่เราแชร์บ้านเนี่ยก็จะแบ่งกันเลยว่าของใครวางชั้นไหนค่ะ ต่อไปข้อ 4 พื้นที่ส่วนกลางหรือห้องนั่งเล่นค่ะ อย่างบางเมืองเนี่ยด้วยความที่มีพื้นที่จำกัดหรือว่าค่าเช่าที่แพงมากๆ เขาก็จะแบ่ง living room ให้คนอื่นเช่าด้วยค่ะ ซึ่งส่วนตัวเรามองว่ามันค่อนข้างอึดอัดเนาะ แบบอย่างเราทำงานหรือว่าเราเรียนมาเหนื่อยๆเราก็อยากจะทำอาหารแล้วก็อยากนั่งกินชิลๆนอกห้องนอน แต่อันนี้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกของทุกคนนะคะ ข้อ 5 ใกล้ป้ายรถสาธารณะไหม อย่างของทอเนี่ยอยู่อดิเลดค่ะ เราจะไม่มี metro หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ แต่ว่าเราจะมี tram หรือว่ารถราง รถบัสแล้วก็รถไฟค่ะ ซึ่งส่วนตัวทอเนี่ยจะเลือกบ้านที่อยู่ใกล้ tram เท่านั้น เพราะมันรถไม่ติดค่ะ เขามีรางของเขาเองเลย อีกอย่างคือเรานั่งฟรีในสถานีในเมืองค่ะทุกคน ช่วยเราประหยัดค่ารถไปอีก ค่ารถรางที่นี่ก็คือต่อเที่ยว4 ดอลค่ะ เน้นเดินให้น้อยที่สุดอะทุกคน ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วเราต้องเดินไกลๆ1 โลเนี่ยไม่ไหวนะ และยิ่งคนที่ต้องการจะหางานเสริม ถ้าได้งานกะกลางคืน เวลาเดินกลับบ้านคนเดียว ยิ่งไกลเราก็ยิ่งว้าเหว ข้อถัดไปข้อ 6 ค่ะ เช็คดูได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตอันตรายไหม วิธีการเช็คง่ายๆค่ะ เข้าไปที่ Google เลยพิมพ์ไปเลยว่า dangerous suburb in เมืองอะไรก็ว่าไปค่ะ และถามผู้รู้ถามคนท้องถิ่นค่ะ อย่างของทอมีเพื่อนฝรั่งทอก็ถามเขา เขาก็บอกเลยว่าเฮ้ยอลิซาเบธเป็นเขตคนเถื่อนนะ ซึ่งอันนี้ขอไม่ออกความเห็นนะคะ เราก็จะแอบเลี่ยงๆอลิซาเบธนิดนึงค่ะ ข้อ 7 ทางเดินกลับบ้านเป็นยังไง เปลี่ยวไหม มีไฟไหม ใกล้ถนนใหญ่ไหม ยิ่งเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่อให้ประเทศนั้นกฎหมายเขาแรงขนาดไหน แต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เน้นหาบ้านที่เดินทางง่ายๆ ทางกลับบ้านไม่เปลี่ยวมาก เราจะได้ไม่ต้องกลัวคนกลัวผีนะคะทุกคน ข้อ 8 ค่าเช่ารวมค่าบิลหรือยัง ค่าบิลที่ว่าคือ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าทิ้งขยะ ค่าจิปาถะต่างๆ ค่ะ จะบอกเลยว่าการอยู่ออสเตรเลียเนี่ย มีค่าเยอะมากแม่ก่อนมาคือไม่เคยรู้เลยจ้ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเทียบราคาบ้านนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าราคานั้นเนี่ยเขาหมายถึงรวมบิลแล้วหรือยัง หรือว่าเป็นแค่ค่าเช่าเปล่าๆ ค่าห้องเปล่าๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราหาบ้านที่เขาบอกว่ายังไม่รวมค่าบิลนะ อันนี้แนะนำเลย ให้หาบ้านที่มีโซลาร์เซลล์นะคะ ประหยัดค่าไฟไปได้เยอะมากๆ ข้อ 9 รายละเอียดสัญญาเช่าค่ะ เช่าที่ออสเตรเลียไม่ใช่เอะอะไม่พอใจหนีหานะจ๊ะ โดนแจ้งความได้นะ แถมสัญญาเช่าคือจริงจังไปอีก ให้อ่านอย่างละเอียดนะคะ ก่อนที่เราจะเช่าห้องเนี่ย เขาจะเก็บค่าบอลหรือค่ามัดจำ ซึ่งอันนี้ก็ make sense เนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำความเสียหายอะไรเนี่ย เจ้าของบ้านสามารถหักค่ามัดจำเราได้ แต่มันมีกรณีที่เจ้าของบ้านหัวหมอจ้ะแม่ ข้อสุดท้ายสำหรับคนมีรถ ที่จอดรถค่ะ ที่ออสไม่เหมือนที่ไทยนะคะ ที่เออาอยากจอดที่ไหนก็จอดตามใจฉันสุดๆ ถ้าเกิดว่าคุณจอดซี้ซั้ว เพื่อนบ้านสามารถโทรร้องเรียนกับหน่วยงานท้องถิ่น คุณโดนปรับหัวบานเลยนะ เพราะฉะนั้นถามเจ้าของบ้านให้ละเอียดค่ะ ว่าที่บ้านสามารถจอดรถได้กี่คัน โอเค ก่อนที่จะบ๊ายบายกันไป บ้านหลังนี้เนี่ยคือทอสนใจอยากซื้อค่ะ แต่ว่า bid ราคาแพ้ตอน auction เสียใจมากทุกคน แล้วก็อิจฉาเจ้าของบ้าน คือมันน่ารักถูกตรงอะ ดูเพลินๆกันไปค่ะ See you in the next video.